สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กสองสี่หกทารอตนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนสิงหาคมของชาวราศีตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ และท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีตุลตามเกณฑ์การแบ่งของโหราศาสตร์ไทย ก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ การพยากรณ์ไพ่เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่ง ถ้าพลังงานออกมา เรา ถูกใจแล้วก็น้อมรับเข้าไว้เป็นแนวทางเป็นสิริมงคลนะคะ ถ้าอะไรที่เราฟังแล้วเราไม่เราไม่โอเค มันคือไม่ใช่ของเรานะคะ เราก็ปล่อยผ่านไปเนาะ ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ เราจะมาถาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ องค์พระแม่นะคะ พระแม่เจ้าขา ชาวราศีตุลในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ขอพระแม่ชี้แนะด้วยเถิดนะเจ้าค่ะ พระแม่อุมา พระแม่อุมาโปรดชี้แนะ ให้ชาวราศีตุลด้วยนะเจ้าค่ะ ขอญาณพระแม่ ส่งให้ชาวราศีตุลด้วยค่ะ Justice The Lover อือหือ The Moon Page of Pentacles เด็กถือเหรียญนะคะ King of Wands The High Priestess ในเดือนสิงหาคมนี้ The Wheel of Fortune ว้าว ใบนี้ขึ้นสดชื่นมากเลยนะคะ ชาวราศีตุล ในเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีตุลค่อนข้างที่จะต้องใช้ความเป็นตัวเองมากนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ชาวราศีตุลจะต้องได้ตัดสินใจลงมือทำหรือว่าต้องคิด ให้รอบคอบอาจจะเกี่ยวกับเรื่องเงิน เรื่องงาน การตัดสินใจต่างๆนะคะ แต่ในที่นี้แล้วชาวราศีตุลโดยลักษณะนิสัยใจคอเป็นคนที่ มีความเที่ยงตรงนะคะ แล้วถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่บิดเบือนจากความเป็นจริง ชาวราศีตุลมักจะไม่เอาตัวเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ แต่ในเดือนสิงหาคมนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะทำให้ชาวราศีตุลรู้สึกว่า ขุ่นมัวในจิตใจอาจจะได้รับความไม่เป็นธรรม ความไม่ยุติธรรมในบางสิ่งบางอย่าง หรือไม่ก็ <coughs> ขอโทษนะคะ หรือไม่ก็เราต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่จะต้องมีการตัดสินใจ เราอาจจะอยู่ในฐานะผู้นำ หรืออยู่ในฐานะของคนที่ต้องชี้แจง ด้วยเรื่องของเราหรือในทางกลับกันคือเรื่องของบริวารลูกน้อง หรือในเรื่องของผู้ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันนะคะ อาจจะต้อง เอ่อใช้ ความยุติธรรมนะคะ หลักความยุติธรรม หลักเมตตาธรรม หลักกรุณานะคะ เข้าไปตัดสินปัญหาในบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดความคลุมเครือนะคะ เกิดความคลุมเครือหรือเกิดความไม่โปร่งใสขึ้นใน องค์กรเราในสถานที่ที่เราอยู่หรือใน ปัญหาในเรื่องของ เอ่อ การไม่ลงรอยกัน การไม่ลงรอยกันในเรื่อง ความสามัคคีในกลุ่ม หรือว่าการทำงานที่แบ่งแยกนะคะ อาจจะต้องใช้ความยุติธรรมในการตัดสิน อาจจะมีเรื่องมีราวในที่ทำงาน ให้มาต้องปวดหัวบ้างเล็กน้อย ขุ่นเคืองใจบ้าง แต่ว่าในที่นี้แล้วด้วยความที่ชาวราศีตุลเป็นคนที่มีจิตใจเมตตากรุณาและยืนอยู่บนความถูกต้อง ยืนอยู่บนตาชั่งที่เที่ยงตรงนะคะ ก็จะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะ เดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีตุลคงต้องเป็นพระราชาที่ตัดสินปัญหาอุปสรรคในเรื่องการงานนะคะ ในบริบทที่เป็นผู้ใหญ่ ในบริบทที่เป็นคิงหรือเป็นควีนนะคะ ที่จะต้องอ่ะ เกิดความยุติธรรมนะคะ ในการตัดสินปัญหา ในเรื่องทุกเรื่องมีทั้งขาวและดำนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณใช้ความจริงนะคะ แล้วก็ใช้หลักของเมตตาธรรมนะคะ เข้ามาช่วยในการตัดสินปัญหาตัดสินใจในบางเรื่องบางอย่างนะคะ และชาวราศีตุลในเดือนสิงหาคมนี้ก็มีความเฉิดฉายมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของขบวนการ กงล้อแห่งวัฏจักรชีวิตนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโชคชะตาที่ผ่านๆมา ชาวราศีตุลอาจจะทำอะไรไว้เยอะมากหรือ เอ่อ ทุ่มเทอะไรกับบางสิ่งบางอย่างแล้วยังไม่เกิดผลนะคะ แต่ในเดือนสิงหาคมนี้ ความขุ่นมัวต่างๆ ความไม่เกิดผลต่างๆ มันจะมาลายหายไปทั้งหมดนะคะ โชคชะตาของคุณเดินหน้าแล้วนะคะ Wheel of Fortune คือกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ ถ้าไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาเกิดขึ้นในสำรับที่เปิด หมายความว่าขบวนการของดวง ได้เดินหน้าขึ้นแล้ว กฎแห่งกรรมมีจริง แต่ว่า โดยสถิติของไพ่ Wheel of Fortune เนี่ย ถ้าเกิดขึ้นในสำรับใดที่เปิดให้นะคะ มันจะหมายถึงความโชคดี การได้รับมรดก การขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าการได้มาซึ่งหลักทรัพย์ จะขายจะซื้อ หรือเป็นโชคดีที่คุณไม่คาดคิดมาก่อน หรือ หรือไม่ก็เป็นโชคดีที่คุณตั้งความหวังเอาไว้แล้ว แล้วเขาเดินทางมาถึงคุณแล้วนะคะ ชาวราศีตุล คุณเป็นนักรบที่ห้าวหาญนะคะ หมายความว่าคุณตัดสินใจในสิ่งที่ควรตัดสินใจได้อย่างดี และคุณก็มักจะนำชัยชนะมาสู่ตัวเองและมาสู่หมู่คณะอยู่เสมอนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดเด็ดขาด อาจจะดูแข็งกร้าวไปบ้าง แต่เปลี่ยนไปด้วยความเมตตาและความถูกต้องเสมอนะคะ ไม่เอารัดเอาเปรียบใครนะคะ The Star นะคะ The Star Death การจบปัญหาทุกสิ่งอย่าง The Fool การเริ่มต้นใหม่โดยที่ได้รับความเป็นอิสระในในตัวเอง อิสระในทุกๆเรื่อง Queen of Cups นะคะ คุณคือคนที่เอ่อพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้านะคะ ปัญหาที่เกิดเรื่องปัญหาเงินเงินทองทอง ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่ชาวราศีตุลได้เผชิญมา มันจบลงแล้วนะคะ The Hierophant นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับฟังคำขอของชาวราศีตุลแล้วนะคะ ถ้าท่านใดที่ใช้ชีวิตด้วยความที่ไม่ปกตินัก หมายความว่าอาจจะมีความเอ่อชักหน้าไม่ถึงหลังเดือนชนเดือนในเรื่องของการเงินน่ะนะคะ หรือใครที่กำลังที่เดือดร้อนอยู่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ เดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีตุลเหมือนถูกปลดปล่อยนะคะ เหมือนถูกปลดปล่อย อะไรที่ค้างคาอะไรที่เป็นปัญหานะคะ เรื่องการเงินที่ทำให้คุณเอ่อต้องประหยัดหรือหรือทำให้คุณเครียดทำให้คุณคิดมากเนี่ย มันมาลายหายไปแล้ว มันตายจากคุณไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเจอคือโอกาสใหม่ๆ ความเป็นอิสระนะคะ ความเป็นอิสระในเรื่องของการดำเนินชีวิต การเลือกสรรที่จะทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนานะคะ ไพ่สังฆราชกับไพ่กงล้อขึ้นคู่กันนะคะ นั่นหมายความว่าโชคดีกำลังมาหาชาวราศีตุลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินที่เป็นก้อนใหญ่มหาศาลสำหรับความว่ามหาศาลสำหรับแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ อย่าตีความหมายว่ามันมหาศาลอะไรที่แบบเกินเกินเว่อร์เวอร์อย่างนี้นะคะ คำว่ามหาศาลสำหรับแต่ละคนมันไม่เท่ากัน ถ้าใครฟังอยู่ราศีตุลฟังอยู่ก็ให้เข้าใจแต่ตามนี้นะคะ คำว่ามหาศาลของแต่ละคนไม่เข้าไม่เท่ากัน แต่สิ่งที่ อาจารย์จะบอกก็คือ สิ่งที่คุณรอคอยหรือคุณคาดหวังในเรื่องของเงิน ในเรื่องของเงิน ในเรื่องของทรัพย์ เรื่องของบ้านนะคะ เรื่องของที่ดิน เอ่อ ไม่ว่าคุณจะปรารถนาสิ่งใด สิ่งนั้นจะได้ตามต้องประสงค์ที่ราศีตุลอยากได้นะคะ ในเดือน สิงหาคมนี้คุณจะได้รับ เงินก้อนใหญ่ คนจะมอบโอกาสให้ จะมีคนเข้ามานะคะ แล้วก็มันเป็นปัญหาที่คุณ อาจจะต้องแก้ไข ที่ผ่านๆมาเกี่ยวกับการเงินที่มัน มัน มันไม่ มันไม่ลงตัว แต่มันได้รับการแก้ไขแล้วในเดือนนี้ คุณสามารถที่จะ ทำอะไรก็ได้อย่างที่คุณวางแผนเอาไว้ หรืออาจจะยังไม่มีแผนก็จริง แต่คุณเป็นอิสระในเรื่องของ เอ่อ ที่ถูกกักขังเอาไว้ในเรื่องแนวความคิดที่คุณมีโปรเจกต์อะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย หรือ เอ่อ คุณตั้งเจตนาเอาไว้ว่าคุณอยากจะทำอะไร แต่ เงินคุณ support ได้ไม่เพียงพอ เพราะคุณอาจจะติดปัญหาต่างๆในเรื่องของเม็ดเงินการค้าการขายหรือว่า เอ่อ ต่างๆที่มันทำให้คุณยัง ไม่สดชื่นและยังทำตามใจคุณไม่ได้อะค่ะ มันผ่านพ้นไปแล้ว ปัญหาทุกอย่างจบสิ้นนะคะ จบสิ้นปัญหาทุกอย่าง ไม่ว่าจะปัญหาการเงิน ปัญหารุมเร้าทุกสิ่งทุกอย่าง คุณได้ผ่านไปแล้ว คุณได้เป็นราชินีพระจันทร์นะ ราชินีพระจันทร์ ซึ่งเป็นคนที่ เอ่อ เก่ง เฉลียวฉลาด สวยงามนะคะ อยู่ใน อยู่ในบริบทที่ คืออิ่มเอมอะค่ะ อิ่มเอมแล้วก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าคุณจะไปแนวทางไหน เพราะ Wheel of Fortune ขึ้นนั่นคือให้คุณเบาใจได้เลยว่าสิ่งที่คุณรอคอยอยู่มาถึงคุณแล้วนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ ให้คุณ เลิกคิด วิตกกังวล แต่ในไพ่ก็ไม่มีอะไรที่คิดวิตกกังวลนะ แต่ถ้าเหตุการณ์ที่ก่อนหน้านี้คุณคิดวิตกกังวลนั่นคือ คุณเบาใจได้เลย มันจะมีแค่เรื่องที่คุณต้อง เอ่อ มีความขุ่นมัวใจเล็กน้อยนะคะ อาจจะ เอ่อ การตัดสินเกี่ยวกับบริวารอะไรเหมือนที่บอกไปแล้ว หรือไม่ก็ อาจจะเป็นขุ่นมัวด้วยตัวของคุณเองนะคะ อาจจะแบบ เอ่อ รอคอยอะไรอยู่แล้วมันยังไม่ ยังไม่มาถึงนะคะ แต่ว่าอาจารย์จะบอกว่า คุณหลุดพ้นแล้วนะคะ และคุณก็ได้ความรักที่ดีงามนะคะ ความรักที่ดีงามจาก คู่รักนะคะ จากคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ คน คนนั้นจะอยู่เคียงข้างคุณนะคะ อยู่เคียงข้างคุณพร้อมที่จะจับมือกันเดินไปด้วยกันนะคะ และคุณยังมองเห็นโอกาสใหม่ๆในการเริ่มต้นนะคะ ถ้าคุณได้เงินก้อนนี้มา คุณคิดว่าคุณจะทำอะไร นี่เดือนนี้คือโอกาสของชาวราศีตุลที่จะได้ทำสิ่งนั้นๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อำนวยพรให้คุณแล้วนะคะ อำนวยพรให้คุณสมความปรารถนาในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลที่กำลังรอคอยโชคก้อนใหญ่ รอคอยหรือใครกำลังที่จะขายที่ขายบ้านขายคอนโดขายอะไรก็ช่างที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ คุณจะได้ขายนะคะ แล้วคุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ในเดือน สิงหาคมนี้นะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ถ้าไม่ได้ทันทีก็อาจจะมีการทำสัญญาวางเงินนะคะ หรือ เอ่อ เป็นการตก ตกลงที่เป็นมั่นเป็นเหมาะนะคะว่าโอเค คุณได้ขายแน่นอน คุณได้รับหรือเป็นการได้รับมรดกก็ได้นะคะ มีการโอนการขายหรือการซื้อบ้านหรือการปลดหนี้นะคะ ได้ ทรัพย์สินเป็นของตัวเองจริงๆสักทีนะคะ ก็คือในเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่ชาวราศีตุลแฮปปี้ที่สุดนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณฝ่าฟันมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้วยแรงกายแรงใจต่างๆ คุณนำชัยชนะ เมื่อไพ่นักรบขึ้นที่ไหนที่นั่นก็หมายความถึงชัยชนะนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ คุณผ่านพ้นไปแล้ว และคุณก็เฉิดจรัส ส่องประกายแสงของดวงดาวออกมาได้ หรือคุณได้รับตำแหน่งอะไรสำคัญสำคัญเป็นที่จับตามองก็มองมองในแง่นี้ก็ได้นะคะ สำหรับท่านที่ เอ่อ ไม่ได้ที่จะ เอ่อ ค้าขายบ้านขายรถขายที่ดินหรือขายอะไร แต่ว่ารอคอยในเรื่องของการเลื่อนตำแหน่งหรือการได้รับตำแหน่งที่สำคัญสำคัญเป็นจุดที่ เอ่อ ผู้บริหารให้ความสำคัญหรือให้ความสนใจในเดือนสิงหาคมนี้คุณจะถูกเรียกเข้าไป ให้หรือมอบหมายงานในสิ่งที่มีความสำคัญและมีความโดดเด่นใน ในจุดจุดนั้น คุณจะได้แสดงความสามารถส่วนตัวและคุณก็จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ทำสิ่งใหม่ๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใน ในเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีตุลความรักค่อนข้างออกมาดีมากและในเรื่องของการเงินการงานก็ดีนะคะ แถมด้วย กงล้อที่ บอกชัยชนะในเรื่องของโชคชะตา คุณผ่าน บททดสอบ คุณผ่านกงล้อแห่งกาลเวลามาจนถึง วันนี้ได้ นั่นก็คือชัยชนะของชาวราศีตุลจากนี้จะได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ จะได้รับสิ่งดีๆ พระเจ้าอำนวยพรแล้ว คุณพระอำนวยพรแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาวราศีตุลรอคอย ก็ขอให้สมหวังสมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ แล้วก็มีชีวิตที่เป็นสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สำหรับชาวราศีตุลขอบคุณมากค่ะ